โครงการตรวจยาปฏิชีวนะก่อนประมูลกุ้ง มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง ยกระดับคุณภาพสินค้ากุ้งไทยปลอดสารตกค้างและปลอดภัยต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ สอง สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของอาหารและภาพลักษณ์สินค้ากุ้งไทยให้กับอุตสาหกรรมกุ้ง สาม แก้ไขปัญหาการใช้ยาปฏิชีวนะที่ต้นเหตุ สี่ เพื่อป้องกันและควบคุมอย่างเข้มงวดให้เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย โดยโครงการตรวจยาปฏิชีวนะก่อนประมูลกุ้งเริ่มวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ไปดูขั้นตอนของโครงการกัน ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างส่งห้องปฏิบัติการ หนึ่ง ฟาร์มและแพหรือคนกลางเก็บตัวอย่างกุ้งล่วงหน้า สอง วันก่อนประมูล ทั้งแบบสุ่มเดี่ยวหรือประมูลและจับเป็น เก็บตัวอย่างกุ้งด้วยการทอดแห หรือยกยอ เก็บปริมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อชุดต่อบ่อต่อตัวอย่าง เก็บทั้งหมด สอง ชุด โดยชุดที่ หนึ่ง ส่งแลบและชุดที่ สอง เก็บสำรองไว้ที่ฟาร์ม สอง ใส่ข้อมูลบนสติกเกอร์หรือเขียนข้างถุงใส่ตัวอย่าง ที่สำคัญต้องระบุข้อมูลให้ครบถ้วนตามนี้ สาม การเก็บรักษาตัวอย่างกุ้งสำหรับส่งห้องปฏิบัติการกลางโดยใส่กล่องโฟมด้วยการใส่น้ำแข็งหรือแช่แข็งก็ได้ สี่ ส่งตัวอย่างกุ้งไปห้องปฏิบัติการกลาง โดยมีจุดรับส่งตัวอย่างดังนี้ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีจุดรับตัวอย่างอยู่ที่ ห้าสิบทับสามสิบสอง ถนนธราธิบดี ยี่สิบห้า ถนนเจริญลาภ ตำบล ท่าข้าม และจังหวัดอื่นๆตามเวลาคิวรถตู้หรือคิวรถทัวร์ ขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์ยาปฏิชีวนะและรายงานผล ตรวจวิเคราะห์ยาปฏิชีวนะ หก รายการดังนี้ หนึ่ง ไนโตรฟูแรน สอง มาลาไคกรีนและลิวโค สาม กลุ่มซัลโฟนามายด์ สี่ กลุ่มเตตราไซคลิน ห้า ฟลูออโรควิโนโลนและกลุ่มควิโนโลน หก คลอแรมเฟนิคอล วิธีการตรวจวิเคราะห์ยาปฏิชีวนะ แลบจะดำเนินการตรวจเมื่อได้รับตัวอย่างและเอกสารครบถ้วน มีวิธีการตรวจวิเคราะห์แบบ แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส ซึ่งมีความแม่นยำสูง และรู้ผลภายใน ยี่สิบแปด ชั่วโมงถึง หนึ่ง วันครึ่ง การรายงานผลการตรวจวิเคราะห์ มีทั้งหมด สี่ ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง โทรสอบถามที่แลบโดยตรง ช่องทางที่ สอง รอรับผลทางไลน์ ช่องทางที่ สาม รอรับผลทางอีเมล ช่องทางที่ สี่ รอรับผลทางไปรษณีย์ โดยใบรายงานผลตรวจวิเคราะห์มีอายุ ห้า วัน ขั้นตอนหลังจากได้รับผลการตรวจยาปฏิชีวนะ การประมูลกุ้ง หลังได้รับใบรายงานผลการตรวจ กรณีได้ผลผ่าน สามารถเรียกประมูลได้ทันทีพร้อมใบรายงานผลการตรวจยาปฏิชีวนะ และผู้ซื้อหรือผู้ที่ประมูลได้ จ่ายค่าตรวจยาปฏิชีวนะคืนฟาร์ม กรณีไม่ผ่าน เลี้ยงต่อจนครบระยะหยุดยา แล้วทำการตรวจใหม่หากไม่พบสามารถประมูลขายได้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของอาหารและตระหนักถึงผู้บริโภค สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้